การทำงานระบบไฮบริดของรถยนต์ Honda นะครับ ระบบ e:HEV เนี่ยนะครับก็จะมีการทำงานด้วยกันนะครับ สาม โหมดนะครับ ก็จะมี EV Drive Mode มี Hybrid Drive Mode และก็มี Engine Drive Mode ครับผม นอกจากนี้นะครับก็จะมีเรื่องของวิธีการชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ด้วยนะครับ การชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่เนี่ยจะมี สอง รูปแบบนะครับ ก็รูปแบบแรกเนี่ยจะเป็นการใช้ไฟชาร์จไฟนะครับ ก็จะเป็นการชาร์จ แบบขับรถไปเมื่อผ่อนคันเร่งหรือเหยียบเบรกก็จะเป็นการชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ กับอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือถ้าหากว่าแบตเตอรี่เหลือน้อยอันนั้นเนี่ยนะครับเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาเพื่อปั่นไฟให้แบตเตอรี่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการทำงานของแต่ละระบบทำงานยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นอันดับแรกที่ EV Mode นะครับ EV Mode เนี่ยนะครับก็จะใช้แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ไฮบริด ส่งกำลังไปที่มอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับส่งไฟไปที่มอเตอร์ขับเคลื่อน แล้วก็มอเตอร์ขับเคลื่อนไปหมุนล้อนะครับจังหวะนี้เครื่องยนต์ไม่ติดเลยนะครับประหยัดมากๆทำงานขณะที่เราสตาร์ทรถยนต์นะครับ ขับออกตัวหรือว่าขับขี่ในเมืองนะครับก็จะเป็น EV Drive Mode นะครับรวมไปถึงถ้าหากว่าเราขับรถความเร็วนะครับผมขับรถความเร็วสูงนะครับหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ยังสามารถเป็น EV Drive Mode ได้ ถ้าหากว่ามีแบตเตอรี่เพียงพอครับผม โหมดที่สอง Hybrid Drive Mode นะครับโหมดนี้เนี่ยจะเป็นการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างตัวแบตเตอรี่ที่ส่งไฟไปที่มอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับและก็เครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมาด้วยนะครับเครื่องยนต์จะติดขึ้นมา แล้วก็ส่งกำลังไปปั่นไฟที่มอเตอร์ปั่นไฟ นะครับและก็ส่งไฟไปที่มอเตอร์ขับเคลื่อนฉะนั้นมอเตอร์ขับเคลื่อนได้กำลังไฟจากสองแหล่งจากทั้งแบตเตอรี่ไฮบริดและก็จากทั้งตัวเครื่องยนต์ที่ปั่นไฟขึ้นมาทำให้ตัว Hybrid Drive Mode เนี่ยครับได้กำลังเครื่องยนต์สูงสุดนะครับจังหวะ Hybrid Drive Mode เนี่ยนะครับก็จะใช้ในตอนที่เราขับรถเร่งแซงขึ้นทางลาดชัน ตอนที่เราใช้กำลังรถยนต์เยอะๆครับตอนนั้นก็จะเป็น Hybrid Drive Mode เพื่อตอบสนองสมรรถนะการขับขี่ของเราครับผม แล้วก็จะมี Engine Mode ครับผมสำหรับ Engine Mode เนี่ยจะเป็นโหมดที่ใช้เครื่องยนต์นะครับมาหมุนล้อโดยตรง โดยจังหวะที่เป็น Engine Mode นะครับจะทำงานที่ความเร็วสูงคงที่นะครับก็จะใช้เครื่องยนต์นะครับ ต่อกับชุด Lock Up Clutch ใช้กำลังเครื่องยนต์มาหมุนล้อโดยตรงเลย ในจังหวะที่เป็น Engine Mode นี้นะครับไม่ได้ใช้การส่งกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Engine Mode นะครับยังสามารถชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ได้นะครับผ่านมอเตอร์ขับเคลื่อนได้ด้วยเช่นกันครับผมตัว Engine Mode ก็จะทำให้ประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าการที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานในรอบสูงๆนะครับจะทำให้สิ้นเปลืองพลังงาน ใช้เครื่องยนต์มาขับเคลื่อนจะประหยัดมากกว่าครับผม ในจังหวะที่เป็น EV Mode นะครับก็จะทำงานที่ตอนเราสตาร์ทรถนะครับแบบนี้ก็จะเป็น EV Mode นะครับ ปึ๊บ นี้ เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ท นี่จังหวะนี้ก็จะเป็น EV Mode นะครับสัญลักษณ์ก็จะขึ้นมาว่า EV นะตอนนี้รถพร้อมขับเคลื่อนแล้วครับ สามารถขับเคลื่อนได้เลยแต่ว่าเครื่องยนต์ไม่ติด ก็จะสตาร์ทรถนะครับ ขับขี่ความเร็วต่ำ หรือว่าขับขี่ในเมืองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น EV Drive Mode แบบนี้ รวมไปถึงถ้าขับขี่ความเร็วสูง ถ้ามีแบตเตอรี่เพียงพอก็สามารถเป็น EV Drive Mode ได้เช่นกันครับ ตอนนี้นะครับผมขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็น Engine Mode นะครับ แล้วก็มีการชาร์จไฟกลับเข้าตัวแบตเตอรี่ด้วย ชาร์จไฟกลับเข้าแบบนี้ครับ ใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนในการชาร์จไฟกลับ และถ้าได้แบตเตอรี่มากเพียงพอเขาจะสลับเป็น EV Mode แบบนี้ ตอนนี้วิ่งความเร็วอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ใช้เป็น EV Mode จังหวะนี้เครื่องยนต์ไม่ติดละ ใช้ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่นะครับ ส่งเข้า มอเตอร์ขับเคลื่อนไปหมุนล้อโดยตรงเลย แต่ว่าข้างหน้านี้นะครับจะเป็นเนินนะครับขึ้นสะพานอะไรเงี้ย ถ้าต้องการกำลังเยอะนะครับ เดี๋ยวเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาช่วยปั่นไฟก็จะเป็น Hybrid Mode นะครับอ่านี้เป็น Hybrid Mode ละขึ้นทางลาดชัน นะครับ ต้องการกำลังนะครับ ก็จะเป็น Hybrid Mode ปรับขึ้นมา ซึ่งระบบพวกนี้ครับ การปรับโหมดการขับขี่ต่างๆ ตัวรถยนต์เขาปรับให้อัตโนมัติเลยนะครับ ผู้ขับขี่สามารถขับขี่ได้ตามปกติเหมือนรถยนต์น้ำมันรถยนต์สันดาปทั่วไปเลย นะครับ ไม่ต้องไปปรับตั้งไม่ต้องไปปรับระบบอะไรนะครับ ลงทางลาดชันก็มีแรงเหลือก็ชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองวิ่งที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้ดู ให้ดูว่ามันสามารถวิ่งด้วย ระบบ EV ได้นะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กว่าๆนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม ตอนนี้ก็เป็น EV Mode เหมือนกันนะครับ ตัดสลับมาเป็น EV Mode ข้างหน้า โล่งแล้วนะครับ จะสามารถเพิ่มความเร็วไปได้นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า ตอนนี้ก็จะเป็น Engine Mode ครับ ขับขี่ความเร็วสูงคงที่ ซึ่งก็จะชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ได้ด้วยครับ ถ้าชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ